สวัสดีครับ Infinity อาร์ ซี นะครับ วันนี้พามาดูรถขุด ค่าย Hidromek Hidromek นะครับ เป็นงานผลิตจาก ประเทศตุรกีนะครับ รุ่นนี้ Hidromek อ่าเป็นรุ่น เอช โฟร์ รุ่นสี่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ อ่าเครื่องยนต์ Isuzu สี่สูบนะครับ ตัวนี้เป็นช่วงล่าง แอล ซี แล้วเลิกเก้าลูก อ่าใช้ carrier สองตัวนะครับ การล้อนำ ดามเฟรมข้างกันแบะนะครับ ตัวนี้ดามพิเศษมาอย่างดี ปุ่มกี่ตัวนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง คิว นะครับ ดามพิเศษ น้ำหนักตัวรถก็ประมาณ ยี่สิบสาม ประมาณ ยี่สิบสาม ตันนะครับ ตัวนี้ สวยงามมาก ทรงรุ่นนี้ออกมาแนวทาง คล้ายๆหุ่นยนต์เลยนะครับตัวนี้ บูมอาร์มใช้เหล็กแข็งพิเศษนะครับ เชื่อมตลอดแนว หน้าจอแสดงผล ในตัวรถ เป็นแบบทัชสกรีนนะครับ ตัวเคาน์เตอร์เวทหลังจะสูงกว่ารุ่นแรกๆนะครับ ตัวนี้ มีกล้องหลัง มีไฟ ส่องสว่างนะครับ บนหัวเก๋ง แล้วก็ท้ายเคาน์เตอร์เวท นี่นะครับ ตัวเคาน์เตอร์เวทหลังมีกล้องนะครับ มีไฟส่องสว่าง รุ่นนี้ใช้ปั๊ม เค สาม วี นะครับ รถสวยบึกบึนนะครับ ช่วงล่าง แอล ซี เก้า ล้อเรือเก้าตัว ครับมีกาดสามตัวนะครับ กันหลุด
ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ สามารถติดต่อเข้าไปได้ที่บริษัท พินสยามจำกัดนะครับ HMK สองสามศูนย์ แอล ซี
control นิ่มมากนะครับตัวนี้